สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมารีวิวร้านอาหาร oasis อยู่ที่โรงแรม nikko ชั้น 6 นะคะ ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่น all you can eat ไม่ใช่ all you can eat นะคะ ก็เป็นตอนนี้มันเหลือหัวละ 700 เอง แต่ภาพของเด็กก็จะครึ่งหนึ่งนะคะ จะพูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าจะขอดู เป็นคือถ่ายด้วยวิดีโอไปก่อน โอเค ก็จะสวยงามมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน Spring rolls มีซาเกียวเกี๊ยวซ่าด้วย คือของหวานที่ญี่ปุ่นนี่อันนี้อลังการมาก ดูซิก็จะมี fountain chocolate ด้วยนะคะ เราสามารถที่จะไปเล่นตรงนี้โอ้เขาทำหน้าทำทานมากเลยอะ มองดูคล้ายลูกชิ้นปลา <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอาหาร Japanese cake นะคะ เมื่อกี้ทานแล้วไอ้ที่ตัวสีชมพูทางขวาเนี่ยอร่อยมาก ก็จะมีหอยนางรม อันนี้คือแบบตัว คือเหมือนกุ้งปลอมอ่ะ คือแบบกุ้งมีขนาดเดียวกันหมดทำไปได้ไง
สตรอเบอรี่เอาไหมเอาไหม เอาไหม
คนจะเยอะนะคะท่านผู้ชมงั้นท่านผู้ชมจะต้องจองคิวก่อน มีสปาเกตตี้ซึ่งอร่อยมาก เป็นซอสที่แบบว่าหาทานยากว่างั้นแหละ นี่ก็จะเห็นได้ว่าวันนี้ คนเยอะ
เดี๋ยวเติมน้ำเปล่าโต๊ะ
ค่ะก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย